แม่ก็หุงข้าวไว้ตอนเที่ยงก็เลยจะทำนึกอยากกินข้าวผัดแบบไทยๆ กินน้อยๆก่อน เรียบร้อยแล้วข้าวผัดแบบไทยๆ ข้าวผัดกุ้ง โอ้ยเรียบร้อยแล้วจ้า กว่าจะได้กินของแม่ ผัดพริกแกง คุณย่าแม่ถามว่าทำไมไม่กินกุ้งบอกของอร่อยต้องเอาไว้กินทีหลังวะซ่าน สวัสดีค่ะ แม่บักเลี้ยวมาแล้วพ่อมาร์คตอนนี้นะคะเขาไปประชุมผู้ใหญ่บ้าน อันนี้คือไปประชุม ไปประชุม global ก็คือเหมือนกับว่า เป็นไปประชุมของอำเภอยามาโตะคือแบบ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทั้งอำเภอมาประชุมกันที่ยามาโตะคือไปประชุมคณะผู้ใหญ่บ้านแหละทั้งผู้ช่วยทั้ง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เธอก็ใส่เสื้อยืดและกางเกงแบบกางเกงแบบกางเกงแบบเที่ยวธรรมดานะแม่ก็แบบนะก็สบายเกินไป แต่ก็ปล่อยแกแหละแกมั่นใจนะคะเราก็เที่ยงแล้วแม่ก็หุงข้าวไว้ตอนเที่ยงก็เลยจะทำ นึกอยากกินข้าวผัดแบบไทยๆเราก็ หุงข้าวไทยไว้ก็เลยจะทำข้าวผัดกุ้ง <laughs> กุ้งกุ้งกุ้งจะทำข้าวผัดกุ้งแบบไทยๆให้คุณย่ากินค่ะไม่รู้ว่าพ่อมาร์คจะกลับมากินกับเราไหมเพราะว่า ไปยามาโตะส่วนมากพ่อมาร์คก็จะหนีไปกินซูชิคนเดียวค่ะ เราก็เดี๋ยวผัดกินกันสามคนถ้าเกิดว่าพ่อมาร์คมาค่อยทำให้แกใหม่นะคะมาทำกันค่ะ กุ้งอันนี้นะคะแม่เรียว กุ้งอันนี้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะคะแม่เรียวซื้อมาจากซูเปอร์บิ๊กโยซันมันเป็นช่วง ลดราคา ก็คืออยู่ที่ ก็คือมันไม่ใช่ลดราคาหรอกแต่ว่า มันเพิ่มให้ปกติมันสิบตัวราคา ห้าร้อยแปดสิบอันนี้มันคือสิบห้าตัวห้าร้อยแปดสิบ คือเคาน์เตอร์มันต่ำทุกท่านเวลายืนนะแม่เรียวต้องทำอย่างเงี้ย ต้องกางขา มันถึงจะพอดี เพราะเราเป็นคนตัวสูง อยู่เมืองไทยไม่ค่อยใช้กรรไกรทุกท่าน แต่พอมาอยู่ญี่ปุ่นเออเราใช้กรรไกรมันก็สะดวกดีนะ ตัดนู้นตัดนี้ตัดเนื้อตัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เร็วดี จะบอกว่ามีดแม่เรียวเก่ามาก อันนี้มีดคือมีดแม่เรียวสะสม point จากร้านไดโซนะแลกซื้อมานะคะทุกท่านไม่ได้แลกซื้อหรอกสะสมสติกเกอร์แล้วก็ไปแลกฟรีมา เก่ามากแต่คือไม่ทิ้งเลยเพราะว่า เพราะว่าเรามีนี่ที่ลับมีดทุกท่าน มีที่ลับมีดนี้คือมีดเก่าแค่ไหนก็คมอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็คือแลกแลกมาจากไดโซเหมือนกันยี่ห้อเนี้ย ที่ลับมีดดีมากปึ๊ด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  สามตัว คนละสามตัว ใส่กระเทียมเจียวลงไป 今どこ？今ご飯作る。食べる？โอเค อ้าว ป๊าป๊าบอกว่าจะกลับมากินข้าวด้วยจ้า ป๊าป๊าจะกลับมากินข้าวด้วย แล้วก็ตักกุ้งขึ้นก่อนนะคะ กุ้งแค่นี้พอ ตอกไข่ลงไป ข้าวนี่สี่คนจะพอไหมเนี่ย หรือว่าต้องผัดเพิ่ม กินน้อยๆก่อน ถ้าไม่พอค่อยว่ากัน ทำอย่างอื่น ใส่เกลือพริกไทยลงไปอีก แล้วก็ใส่น้ำตาล หนึ่งช้อน สองช้อน เพราะว่ากินสี่กินสี่คน ซอสฝาเขียว ตอนนี้ผัดแบบไทยๆเลยนะคะ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยซึ่งมันจะหมดแล้ว น้ำมันหอย พริกไทย นี่ก็ผัด ข้าวมันก็ไม่ทั่วกระทะ คนไม่ทั่วกระทะ เอากุ้งลงไปคะเลงคะเลงหน่อย นี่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  ต้นหอมลงไป ปิดไฟ ปิดไฟ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะนี่ข้าวผัดกุ้งของเฮา รับรองอร่อยเด็ด พ่อเขาจะมากินด้วยอ่ะ แม่ก็เลยเสียสละดีกว่าแต่แม่ทำอย่างอื่นกิน เพราะว่าเราทำสำหรับสามที่ใช่ไหม เดี๋ยวแม่ผัดพริกแกงกินดีกว่า มีกุ้งเหลืออยู่ เดี๋ยวไม่อิ่มกัน กุ้งให้คนละสามตัว แตงกวาไม่มี อันนี้กินเยอะของพ่อ เรียบร้อยข้าวผัดกุ้งของเรา วันนี้มิโซะซุปแม่ขอทำเป็น โอ้ย แม่ขอทำเป็นมิโซะซุปสำเร็จแล้วกันนะ เสียงเดียวไม่มีสลัด ทำสลัดให้สักนิดไหมนะเรียบร้อยแล้วข้าวผัดแบบไทยๆข้าวผัดกุ้ง วันนี้แม่ยกให้คนญี่ปุ่นไปแล้วแม่ผัดกินใหม่ เดี๋ยวแม่จะผัดพริกแกงกิน
親指やったらいい。
カチャってなるのでいけた。
これ親指で。うん。で、グッてやって戻す。オッケー。斜めで。
ป๊าใส่เสื้อกลับด้านหรือเปล่า
何味これ。
いや、わかんない。
パパ
初めて。
チャンス反対か。
本当？いいよ。
こんなあったの？あ、本当だ。いきなり。
違う、後ろと前。
本当？
あ、本当。
いや、反対じゃないよ。
本当？
反対じゃないよ。
美味しくない。
いまいちだね。なんかみんな同じような味だな。はい、降りちゃう。あー、お母さん。何や、コップ。はあ。
あはい、これはおばちゃん。นี่ข้าวผัดกุ้งของเรา
さっきと同じだ。
そうやってやったら壊れちゃうよ。
じゃあ、じゃあどうやって抜くの？さっき抜けない。抜けないもん。
食べて、リャマン。
はい、いただきます。
リャマンくん。
いただきます。
おいしい？
おいしい。
パパ、ときのホップちょうだい。後ろ。
エビ美味しいよ、ばあちゃん。
ね、なんか静かでやだからさ、
あ、そう。
うん。
音聞きたい。
セルこれ、セルこれ。
おばあちゃん、チャーハンはスプーン。
どうしたの？なんだ。
スプーンで食べて。
あ、
ไทยคนละไทยไหมข้าวของเรามันจะไม่เหนียวเหมือนข้าวญี่ปุ่น
これね。
ถ้าใช้ตะเกียบมันจะคีบไม่ค่อยขึ้น
うん、
おち
美味しい。
よかった。ありがとう。いつもありがとう、おばあちゃん。
いつも美味しいのありがとう。
ありがとう、うちよ。
うん、美味しいわ。
おー、よかった。ディアコ、パパ、tell him, don't do anything while eating.
何もやんなかった。早く食べて、食べることやってから。
そう、あ、遅いでしょ。
<laughs> なんと待ってる。泣くなよ。こっち来る。
พอแม่ดุมันก็เป็นอย่างเงี้ย เอบีมันทำไปเตะนะไปละมันไปละเดี๋ยวเหอะอย่าให้แม่เป็นยักษ์มากกว่านี้แน่บาจัง
美味しいわ。
東京グール。
นี่แหละค่ะบักเลียวลูกชายคนเดียวของบ้าน พอแม่เป็นยักษ์ขึ้นมานะคะพ่อก็เป็นพระอภัยมณีทันทีมาช่วยสินสมุทรค่ะไม่งั้นจะโดนนางยักษ์กินหัวเอานะคะโอเคค่ะทุกคนก็ได้กินข้าวหมดแล้วค่ะเหลือแม่ยังไม่ได้กินนะคะจริงๆแล้วแม่อยากกินข้าวผัดมากแต่ว่าพ่อนะคะสงสัยอยากกินข้าวผัดเหมือนกันค่ะรีบกลับมานะคะแม่ก็เลยต้องเอาส่วนของแม่ให้พ่อกินไปค่ะไม่เป็นไรค่ะเรามาทำกันใหม่นะคะแต่ตอนนี้นะคะแม่ไม่อยากกินข้าวผัดแล้วค่ะเพราะว่าแม่อยากกินอะไรแซ่บๆค่ะอยากกินผัดพริกแกงค่ะแต่ว่าพริกแกงของเราเหลือนิดเดียวค่ะไม่รู้ว่าผัดออกมาแล้วมันจะเป็นผัดพริกแกงกุ้งหรือเปล่าค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
เรียบร้อยค่ะพริกแกงกุ้งแม่บักเลียว โอ้ยเรียบร้อยแล้วจ้า กว่าจะได้กินของแม่ ผัดพริกแกง ผัดพริกแกงกุ้ง แต่ว่าใส่พริกแกงนิดเดียวเองนะทุกท่าน พริกแดงๆนี่คือพริกหยวกแดงนะคะทุกท่าน ไม่ใช่พริกเผ็ด คุณย่าแม่ถามว่าทำไมไม่กินกุ้ง บอกของอร่อยต้องเอาไว้กินทีหลังว่าซ่าน เคี้ยวกรุบกรุบน่ารักไม่ยอมก่อนจ้ะโอจี
うん。
サラダも食べてね
うん。
ชื่นใจอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ
気持ちいいよ。
これは、
めちゃくちゃ気持ちいいよ。
はい。
すごい気持ちいい。
อืม
ずっと入っていたい。
คุณย่าละเมียดละไมในการกินกุ้งมาก ดูด ทั้งดูดทั้งแทะ กินข้าวเสร็จทุกคนก็มากองอยู่ที่ห้องคุณย่า
うん。気持ち悪い。気持ち悪い。汗だくだ。この人。
あんこちゃん食べる？
คุณย่าบอกฉันโดนเบียดเบียน
お母さん。あんこちゃんあるよ。
อะไรลูก
食べる？
อิตาลาชัย คุณย่าบอกว่าฉันโดนเบียดเบียน เตียงก็เตียงฉัน
ほら、じゃあ座れ。あんこちゃん食べるから。買ってくるよ。
ใคร แม่ไปยิมมาแล้ว ก็เลยแวะมาที่บิ๊กโยซันหน่อยเพราะว่า ป๊าป๊าบอกว่าอยากได้อะไรก็ไม่รู้ พ่อมาร์คจะให้ซื้อของ อะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อ จำได้แล้ว จำไม่ได้แล้วแย่เลย เดี๋ยวไปดูกันนะพ่อมาร์คฝากซื้ออะไรค่ะ
さあ、最強一番祭限定特価となっております。さあ、水産コーナー、お魚屋さんは本日、マグロ。
เอ๊ะ
さあ、本日、マグロがお買い得となっております。
คิวริ
ぜひとも、うまいマグロ、ぜひともご利用ください。スイカコーナーよりは本日、スイカ、スイカ、スイカがおすすめ。ぜひとも本日、季節のフルーツ、スイカ、ご利用くださいませ。本日もご利用ご来店いただきまして、誠にありがとうございます。さあ、本日、最強一番祭。
แตงกวา เดี๋ยวแวะไปดูเนื้อแป๊บนึงค่ะว่ามันลดราคาไหมวันนี้ถ้าเกิดว่ามีเนื้อลดเราจะได้ซื้อไปติดตู้เย็นไว้ เอ๊ะโอ้มือสั่นแล้วอะ ยกอันนี้มาจนแบบแขนสั่นท่าน ยกมาแขนสั่น หนึ่งพัน กิโลสองขีด กิโลสองขีดพันห้า ก็ถือว่าถูกนะกิโลสองขีดพันห้าน่ะ เอาอันนี้ละ เอาไปแพ็คใส่ฟรีซไว้ทุกท่าน จริงๆเนื้ออันนี้มันก็น่าซื้อนะ เอาไปทำข้าวหน้าเนื้อนะ มันเป็นเนื้อติดมันทุกท่าน มันจะอร่อยมากแต่ว่า มันแพง ญี่ปุ่นน่ะนะเขาเป็นนักขายนะเมื่อวานนี้ใช่ไหม เมื่อวานนี้มาซื้อกับเดียวจังใช่ไหม เขาบอกว่าหน้าที่ทองหน้าที่ทองวะสัน หน้าที่ทอง พันสี่แปดสิบเหลือเก้าเก้าร้อยแปดสิบ หน้าที่ทองหน้าที่ทองวะสัน อันนี้คือมันวางขายตลอดเลยเก้าร้อยแปดสิบ เราก็ตกเป็นทาสการตลาดไปซะเรียบร้อยซื้อไปหนึ่งตัวเมื่อวานทำข้าวหน้าปลาไหล แต่เมื่อวานนี้เขาก็กินอร่อยดีนะอันนี้ตัวหนักมากจะซื้อไปอีกสักตัวไหม เดี๋ยวพ่อมาร์กว่าเอาแต่หมูไปกัน พ่อมาร์คเขาให้ซื้อไอ้นี่ นี่ราเมงเย็นอันนี้ อันนี้มัน expire เมื่อไหร่ต้องดูวันอายุด้วยสิบเก้า สิบเก้าแล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ก็สิบเก้า เอาหนึ่งห่อ แล้วก็เอาแบบไก่ไปอีกหนึ่งห่อ สองห่อ เราได้แค่นี้เราก็จะกลับแล้ว เพราะว่าวันนี้ป๊าป๊าจะพาไปกิน ไข่เต็งซูชิ ไปกินคัปปะซูชิเพราะว่าตอนเที่ยงแม่ทำอาหารไทยแล้ว ตอนเย็นพ่อก็เลยจะพาไปกินข้างนอก เราก็จะไปกินคัปปะซูชิกัน พ่อมากับคุณย่าเดินล่วงหน้าไปก่อนแล้วเพราะว่าคุณย่าจะเดินช้านิดนึง บักเดียวก็ปั่นจักรยานไป ขายาวละ ขายาวชนแฮนละ แม่ต้องเดินกลับไปเอารถ เพราะว่าพ่อโทรมาบอกว่า ย่าคงจะเดินไม่ไหว แม่ก็เลยต้อง กลับไปเอารถ บางทีนะความเป็นลูกที่แบบ เหมือนกับเราเนาะ ความเป็นลูกที่คิดว่าแม่แข็งแรงอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ย
お父さんこっち。
おばちゃん前前。
はい、いい、はい、乗って。
あ、いいね。そう、どこ行く？こっちの？
うん、どっちでもいいよ。右でいいかな。
お父さん、はっぱ寿司だからうどんあるよね。
どっち？
どっちでもいいよ。左でも、左でもいいかな。
お父さん、はっぱ寿司だからやった。
あるあるある。
左？右？
うん、左でいいよ。
ねえ、緊張しすぎて近くにいることしかできない。
なんで、まだ話してないのかな。茶碗蒸し食べたい人。
覚えてる。はーい。はーい。
今日僕ラーメン
わかった。何茶碗蒸しは。
ラーメンだけ食わって。
卵の
あれ
かしたんですよ。
これ誰？
あ、こんな顔してんのね。
わさびはいる？いる？わさび。
これはこれはこっちエビを、うん、天ぷら食べたいから。
どうやって
ひろさんの
スープもなくなってんだけど。
いいいらない。いいいらない。何食べたい？
またイワシ食べる？イワシ。母さんは光り物が好きでしょ。何が食べたい？マグロも食べて。岸辺露伴？
あ、
岸辺露伴って言ってたね。
もうちょっと辛いのある？
うん、来たよ。はい、ありがとうございます。うん、来た。
เดี๋ยวจังบอกขอเผ็ดเผ็ดขอพริกเพิ่ม
上からカット、下からカット、ここからカット。
กินเผ็ดแทนแม่ไหมเพราะว่าแม่กินเผ็ดไม่ได้ตอนนี้ 何？
味。味臭い。まあいいや。
いやー、天ぷら。
どうだ？
天ぷらはこれドンドンドン。
うん。ああ。
โอเค โอเค
หมดไปอีกหนึ่งวันค่ะสำหรับชีวิตบ้านๆในญี่ปุ่นของครอบครัวอันโดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้กินทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารญี่ปุ่นค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านชอบเอ็นดูครอบครัวอันโดอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอันโดด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่ผ่านเข้ามานะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอันโดด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงแล้วก็รักทุกท่านเช่นเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ